เราก็มาดูน้องเณรทำงานยกกระสอบปูนใส่รถเพื่อที่จะเอาไปทิ้งนั่นเองนะคุณโยมนี่ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคุณโยมน้ำใจแม้แต่เล็กแต่น้อยก็ตามเราร่วมด้วยช่วยกันนี่ก็หน้าตาของผู้ทำคือสามเณรวุฒิชัยกับสามเณร วิชิตชัยนั่นเองนะคุณโยมนี่เรามาดูเนี่ยกระสอบมีแต่หนักๆเลยนะคุณโยม นี่มาดูนี่ก็หลวงพี่ พระ สมุประโยชน์ธรรมวุฒโธนั่นเองร่วมด้วยช่วยกันแต่ตอนนี้ฝนก็มาแรงเกินไปนะคุณโยม นี่คุณโยมมาร่วมด้วยช่วยกันนะใครว่างก็เชิญนะ นี่ เราถ่ายคลิปให้ดู การทำงานแต่ละวันจะแตกต่างกันไป นั่นเอง นี่ ตอนนี้ก็ฝนตกหนักตอนนี้ก็เริ่มที่จะลากแล้ว นะคุณโยม นี่ทำงานลุยฝนครับวันนี้เราทำงานด้วยใจถ้าไม่รักจริงทำไม่ได้นะคุณโยม นี่ทำงานด้วยใจนี่ก็ร่วมด้วยช่วยกันยกในครั้งนี้ บุญวาสนาจะอยู่ขึ้นกับตัวเราถ้าเราร่วมด้วยช่วยกัน บุญคือบุญนี่เหลืออีก2กระสอบครับนี่2กระสอบสุดท้ายร่วมด้วยช่วยกันในครั้งนี้แต่ตอนนี้ก็ทำงานลุยฝนไปด้วยครับทั้งฝนทั้งก่อสร้างทางโน้นญาติโยมทำก่อสร้างพระแบกหินแบกปูนครับ แบกหินแบกปูนใส่รถ เพื่อที่จะเอาไปทิ้งนั่นเองนะคุณโยม นี่ ก็รถคุณโยมนั่นแหละ เอามาใส่หลังรถ เก๋งนั่นเองนี่ เสร็จแล้ว